ชาวกันย์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 4 กรกฎาคม คุณได้ 10 เหรียญกลับหัว ส่วนเขาได้ 7 ถ้วยกลับหัวนะคะวันนี้นะคะเรื่องการงานการเงินระมัดระวังด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ Family เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ก็ใช้ให้ระมัดระวังอะไรไม่จำเป็นยังไม่ต้องซื้อนะคะส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปได้ว่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับงานกับเงินเนี่ยอาจจะเครียดแล้วก็ทำให้ไม่ค่อยโรแมนติก หรือว่าไม่มีเวลาให้กับครอบครัวหรือว่าคนรัก แฟนคุณได้7ถ้วยกลับหัวก่อนหน้านี้ถ้ามีงานเยอะช่วงนี้จะเคลียร์ได้ แล้วก็ถ้ามีการตัดสินใจอะไรแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้มีความสับสนเนี่ยในวันนี้จะตัดสินใจได้นะคะ มีไพ่ New Love แล้วก็ Listen to Your Intuition ถ้าใครที่มีปัญหากันเนี่ยวันนี้ก็พูดคุยกันได้นะ น่าจะเคลียร์ใจกันได้ ตัดสินใจอะไรฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังสัญชาตญาณของตัวเองได้เลยนะคะ New Love ก็หมายถึงคู่ไหนที่มีปัญหาสามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้นะ อาจจะไม่ใช่วันนี้เลยนะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยยังไงก็ยังปรับความเข้าใจกันได้แน่นอน คนโสดสนิทช่วงนี้พักความสัมพันธ์ไปก่อนดีกว่านะคะ พลังงานมันยังไม่ดีนะคะ